โครงการ Next Gen Health สุขภาวะแห่งเจเนอเรชั่นใหม่ มีทั้งหมด 6 กิจกรรม 1. New Gen Less Sugar สุขภาพดีเริ่มที่การรู้เท่าทันน้ำตาล 2. Well-being Ambassador 2025 3. Heal Me Story แชร์สิ่งที่ฮีลใจคุณในช่วงนี้ 4. Healthy Best Cover Dance 5. Next Gen Speed for Health 6. ลายเส้นบำบัดสินฮักสุขภาพ โครงการ Next Gen Health จัดในวันที่ 17 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา สถานที่ณบริเวณโถงชั้น 1 อาคารคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ช่องทางการติดต่อ Facebook สารพัฒน์เพื่อสังคมที่ยั่งยืน และเพจโซเชียลนเรศวร มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสารพัฒน์เพื่อสังคมที่ยั่งยืนปีที่ 2 แล้วพบกัน